สวัสดีครับ วันนี้ก็มีของเล่นใหม่มา มันก็ไม่เชิงเล่นนะ <laughs> ก็ ช่วงนี้จะว่าไปก็ไม่ใช่ PM 2.5 นะ รู้สึกว่าฝุ่นในบ้านมันเยอะ เราก็เริ่มกังวลว่า เอ๊ะไอ้ที่ฉันคัดจมูกเนี่ย ตกลงฉันเป็นไข้หรือเปล่า ฉันเป็นหวัดหรือเปล่า หรือว่าแบบโควิด-19 หรือเปล่าวะอะไรเงี้ย แต่มาดูอีกทีคือฝุ่นมันเยอะนะครับในบ้านก็เลย ไปจัดตัวนี้มาก็คือ Mi Pro นะครับ เป็น Mi Air Purifier นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เพิ่งมาส่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Pro นะครับ ซึ่งจะเป็น Pro ที่จะเป็น gen ที่ 2 นะครับ ตอนนี้มี gen 3 ออกมาแล้ว ก็เลยเอาตัวนี้มาก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็มาแกะกล่องกันเลยครับ ปึ๊บ โอ้ ข้างในนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธี เปลี่ยนไส้กรองนะครับ แล้วก็ปลั๊กจะอยู่ด้านในนะครับ โอเค เปิดมาก็เจอนี้เลยนะครับ คู่มือ ซีลใส่ถุงมาอย่างดีนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดู ปึ๊บ คู่มือนะครับ อันนี้ก็เป็น ภาพนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปลงแอปเอิบอะไรกันในนี้นะครับ แล้วก็ข้างในก็ ภาษาจีนหมดเลยครับ วิธีการเปิดเครื่องนะครับ เปลี่ยน ไส้กรองนะครับ แล้วก็ทิศทางของลมที่จะเข้านะครับ ช่องแล้วก็ที่เสียบ ลมนะครับ อันนี้ก็จะมีที่ปลั๊กไฟตัวล็อกฟิลเตอร์ข้างหลัง แล้วก็ขนาดค่า วัดนะครับ PM 2.5 มีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ วิธีปิดไฟนะครับ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์วัดปริมาณ พวกการใช้งานนะครับ แล้วก็อันนี้คือการบำรุงรักษานะครับ เปลี่ยนเครื่อง ไส้กรองทำความสะอาดด้านใน นะครับ แล้วก็ด้านนี้คู่มือ นี่ครับ อันนี้คู่มือที่อยู่ ข้างหน้านะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตัวกล่องข้างในนะครับ นี่ ออกไหมเนี่ย ไม่ออก นี่ อันนั้นแตน นี่ครับ อุ้ย นี่ครับอันนี้ก็เป็นตัวกล่องนะครับมีชิลผ้านะครับผ้าดีมากเลยนะครับ เนี่ย ผ้านุ่มนิ่มมาก โอเคตอนนี้เราก็แกะแล้วนะครับ มาดูกันนะครับตึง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 นี่ XIAOMI นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันข้างในว่ามีอะไรอย่างไรบ้างนะครับ โอเค อันนี้เป็นตัวสติกเกอร์นะครับ ตัวสติกเกอร์เนี่ยก็ ปิดไว้กันหน้าจอนะครับ แล้วก็ข้างบน มีปุ่มสวิตช์นะครับ เดี๋ยวมาดูสายกันต่อนะครับว่าสายหน้าตาเป็นยังไง ด้านหลัง นี่ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับก็เปิดข้างหลังขึ้นมาอย่างนี้ นี่ฮะ เปิดออกมาอย่างนี้นะครับอันนี้จะเป็นตัวสีฟ้านะครับฟิลเตอร์สีฟ้า ครับแล้วก็สาย นะครับเป็นตัวนี้อันนี้จะเป็นสายของจีนนะครับเป็นหัวปลั๊กแบบนี้ นะครับนี่ ของจีนแต่เราไม่มี ปลั๊ก <laughs> ไม่เป็นไรครับเพราะเรามี Universal ที่เป็นปลั๊ก Universal อยู่นะครับ โอเค ด้านหลังจะมี คู่มือบอกนะครับว่าจะเปลี่ยนยังไงเปลี่ยนฟิลเตอร์ยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ ก็มาดูใกล้ๆนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว number นะครับปลดล็อกวิธีปลดล็อกนะครับ ปลดล็อกเสร็จแล้วก็ อันนี้เป็นฟิลเตอร์ที่ซื้อมาใหม่นะครับก็คือตัดนะครับ แล้วก็ดึงล็อกออกนะครับแล้วก็ยัดเข้าไปนะครับแล้วก็ล็อกนะครับแล้วก็ปิดนะครับคู่มือมีแค่นี้เองนะครับ สามภาพนะครับ นะครับ ก็มีเท่านี้เองเลยครับนี่ฮะตัวล็อก นี้เป็นตัวล็อก อันนี้คือปลดล็อกนะครับ อันนี้คือ ดันล็อกเข้าไปนะครับ อันนี้คือตัวฟิลเตอร์นะครับ ซึ่ง ตัวนี้เนี่ยเวลาปลดล็อกลงมาเนี่ยฟึบเนี่ยตัวนี้มันก็จะหลุด ลงมานะครับ ลองดึงออกมานี่ฮะ อันนี้คือฟิลเตอร์นะครับ ข้างในเนี่ยจะมีแถบสีดำด้วยจะเป็นแผ่นคาร์บอนนะครับ สามารถช่วยกรองกลิ่นนะครับ ดูดกลิ่นดูอะไรได้นะครับ ข้างหน้านี่จะเป็นฟิลเตอร์แบบบางนะครับ ที่จะ ช่วยเรื่องฝุ่นหยาบนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะเป็น ฟิลเตอร์ที่เป็นเหมือน ดูลักษณะของพวก PM 2.5 ขนาดเล็กๆนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับ ว่าข้างในเป็นยังไง นี่ครับ ด้านในจะเป็นพัดลมแบบนี้นะครับ พัดลมเนี้ยจะมีตัวซีลชิลอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับจะเห็นน็อตเนี่ยจะเป็นตัวนี้แผ่นยางซีลไว้นะครับ เวลาตัวล็อก ล็อก ตัวฟิลเตอร์แล้วเนี่ยมันจะดันขึ้นมา จาก shield ข้างบนนี้นะครับ แล้วก็ปั๊มก็จะดูดอากาศเข้าไปนะครับ แล้วก็จะดูดอากาศผ่านช่องเหล่านี้นะครับเนี่ย โอเค ก็ดูข้างในไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะประกอบคืนแล้วก็ลองต่อสวิตช์เลยนะครับ นี่ อันนี้คือฟิลเตอร์นะครับ RFID นะครับ เช็ค แล้วก็ดันเข้าไปเลย หันตัวนี้ออกมานะครับ ก็คงมีหลายคนรีวิวไปแล้วแหละ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ เพิ่งซื้อมาก็ให้ดูว่าเผื่อเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ พอกดล็อกเนี่ยตัวฟิลเตอร์ก็จะดันขึ้นนะครับ แล้วก็ ใส่ตัวฐานนี้เข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ มันจะมีตัวล็อก ตัวนี้จะเสียบเข้ามาข้างในนะครับ แล้วก็ปึ๊บล็อกกด โอ้โห เรียบร้อยนะครับ ข้างหลังนี้คือ เซ็นเซอร์ต่างๆครับ เดี๋ยวลองจะมาลองเสียบปลั๊ก นี่นะครับ ยกด้านล่างมานิดนึงจะเห็นตัว ปลั๊กนะครับ ที่เสียบปลั๊กไฟนะครับ นี่ครับอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวเราก็จะ เสียบปลั๊กไฟนะครับ เรามาลอง test เครื่องกันนะครับ ครับ อันนี้เป็นภาพนะครับ วิธีการใช้งานของปลั๊กนะครับ อันนี้ก็ตัวคู่มือเนี่ยมันจะเป็น แผ่นกระดาษที่อยู่ในถุงปลั๊กไฟนะครับนี่ฮะ ก็เดี๋ยวจะเสียบเลย ก็ผมมีปลั๊กตัวนี้อยู่นะครับ เป็น Universal นี่ตัวนี้ ก็ปกติก็ใช้เดินทางไปต่างประเทศนะครับ ก็จะพกไปด้วย ก็มีหลายรูปแบบนะครับ European นะครับ จะไปจีนจริงก็ไปได้นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยว unlock นี่เห็นไหมครับ นี่แบบอังกฤษอะไรเงี้ยนะครับ เป็นแบบยุโรปงัดขึ้นมานะครับ อันนี้ก็หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อหรือไม่ก็พวก convenience store นะครับ ก็มีอยู่อันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาใช้กับปลั๊กนะครับ เราก็จะใช้แบบธรรมดาธรรมดาบ้านเรานี่แหละนะครับนี่ก็ฟึบเก็บก่อนเฟฟล็อกเราก็ใช้แค่นี้นะครับ นี่ แล้วก็เสียบเลย นี่นะครับ เสียบไปอย่างนี้นะครับ ตัวนี้มันเสียบได้นะครับ มันก็จะไปเข้าโอเค ก็แน่นอยู่นะครับ ไปลองเสียบดูเลย โอเค ตอนนี้เราก็เสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลอกแผ่นออก นี่เลยฟึบดิชแล้วก็เปิดด้านบนนะครับ ข้างบนนี้มีปุ่มเปิด มันแน่นไม่พอ ขึ้นมาแล้วนะครับ เมื่อกี้ปลั๊กหลวมนะฮะ ตกใจแทบแย่มาแล้วครับ นี่ครับ 100% นะครับนี่ครับ 20 นะครับ ในห้อง ตอนนี้ 20 นะครับ มีสัญญาณ Wi-Fi นะครับ เหลือ 0.9 โอ้โห พัดลมเบามากนะครับ โอ้โห ในห้องก็เยอะเหมือนกันนะครับ <laughs> PM 2.5 20 20 เหลือ 18 อันนี้คือเปิดแล้วใช้งานได้นะครับ ยอดเยี่ยมมาก ขึ้นขึ้นลงลงนะฮะ 24 อุณหภูมิตอนนี้ 31 ความชื้น 61 นะครับ นี่โหมด A นะครับ Sleep Mode นะครับ ก็ไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับ เบามาก Power นะครับ อันนี้จะมีเสียงนะครับ ได้ยินไหมฮะ พัดลมแรงมาก 6แล้วนะครับ เหลือ19แล้วนะครับ ที่แบบ ลงมา8 ลงมาเรื่อยๆ นี่คือแบบอยู่ใกล้ๆผ้าม่านนะครับ18แล้วนะครับ คือหน้าจอไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ มองเห็นในภาพเนี่ยดูเหมือนกระพริบกระพริบนะครับแต่ว่ามันเป็นความถี่ของกล้องนะครับ ไม่ได้มีปัญหาที่จอ ตอนนี้ก็เริ่มลงไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเซต แอปพลิเคชันกันนะครับ ให้มันสามารถต่อเชื่อมกับแอปพลิเคชันได้นะครับซึ่งก็หลายคนน่าจะรีวิวไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีรายละเอียดให้ทีนึงวันนี้ก็ มาลองใช้งานนะครับคืนนี้เราจะ มานอนกับอากาศบริสุทธิ์ขึ้นนะครับเมื่อกี้20อยู่กับมันมานาน ก็ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วมา กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับสวัสดีครับ